I ain't ready to let go. I ain't ready to let go. I ain't ready to let go now. Ready to let go now. Ready to let go now.
สวัสดีครับ ผมช่างอ๊อดนะครับเอ่อวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนจอ เอ ห้าหนึ่ง นะครับ อันนี้ผมไม่ได้แกะให้ดูเนาะ เพราะว่า เอ่อผมจะมาเปลี่ยนจอ เอ่อจอแท้กระจกแตกนะครับ หรือว่าจอแท้บิวใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นจอที่ผมได้มา อันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะ เอ ห้าหนึ่ง อันนี้จะเป็นจอที่ใส่กระจกใหม่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งลูกค้า คนละเจ้ากันนะครับ เข้ามาทำนี้เป็น เอ เจ็ดสิบ ก็จอมืดจอดับมาเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่สามารถใช้งานได้เลย ก็จะอธิบายให้ฟังนะครับ จอที่เปลี่ยนจะเป็นในลักษณะที่จอแตก แต่ว่ายังเล่นได้อยู่ อันนี้เป็นจอแท้ๆเลยนะครับ ก็เอามาบิ้วใหม่ แต่ว่าจอ เอ ห้าหนึ่ง เสร็จแล้ว อันนี้ผมก็แกะ ทำการ เพราะว่ามันต้องแกะแล้วก็เอาบอร์ดของ ลูกค้าเนี่ยมาลอง ครับ อันนี้เป็น เอ เจ็ดสิบ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะประกอบ เอ ห้าหนึ่ง ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เอ่อ ในลักษณะสีเฉดสีอะไรก็ปกติเลยนะครับ อันนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวผมต้องแกะแล้วก็ทำอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวนี้ เอ ห้าหนึ่ง นะครับ เอ ห้าหนึ่ง หลังจากที่เราได้ทำกระจกใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบเลย อันนี้ทำประมาณสอง สองชั่วโมงนะ อันนี้ทำยากพอสมควรนะครับ เพราะว่าได้มาในลักษณะที่จอมันแตก แต่ว่ายังใช้งานได้อยู่ ก็แกะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ ต้องระวังไม่ให้จอในเสีย ส่วนจอตัวนี้ผมได้ทำการแกะแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นรอยแตกนะครับ จะมองยากนิดนึงนะครับ ถ้าส่องไฟปุ๊บจะเห็นจอที่มันแตกในลักษณะแตกก็คือจอดับไปเลย แล้วก็อีก ในกรณีหนึ่งก็คือจอม่วงนะครับ จอม่วงแบบนี้ลอกกระจกไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนทั้งชุด อันนี้จะเป็นจอใหม่นะครับ ที่ผม เพิ่งบิ้วเสร็จนะครับ จะลองให้ดู นะครับ ก็มีประกันทัชสกรีนให้นะครับ แต่ว่าเอ่อถ้า จอแตกด้านในแบบนี้ไม่ไม่ได้รับประกันให้นะครับ เพราะว่าในกรณีนี้มันเกิดจากการที่จอตกมาแล้วทำให้จอดับนะครับ นี้ไม่ได้รับประกันนะครับ ก็คือข้างนอกไม่มีรอยแตกเลยทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็ไม่มีเอ่อ เดี๋ยว เอ เจ็ดสิบ เอ่อ เอ เจ็ดสิบ ไม่มีนะครับ เออมีมีรอยแตกด้านนอกด้วยด้านในด้วย แต่ เอ ห้าหนึ่ง ไม่มี เอ่อ นี้ก็จะเทสดูนะครับ ในส่วนของ ตัวระบบ สัมผัสนะครับ ระบบทัชสกรีน ของแท้ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าใส่ไปแล้วจะอัปเดตเวอร์ชันไม่ได้นะครับ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลย อันนี้เครื่องช้ามาก <coughs> เครื่องเพิ่งเปิดครับ รอแป๊บนึง ก็เดี๋ยวผมก็ประกอบแล้วก็ทำการใส่กาวแล้วก็อัด ไว้ วันนี้ก็วันที่ เอ่อ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ต้องไปรับเครื่องด้วยนะครับ จอง iPhone สิบสอง ไว้นะครับ เดี๋ยวจะมา รีวิวการ เอ่อ การย้ายข้อมูลให้ดูนะครับ ลูกค้า Apple นะครับ iOS ในการย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่นะครับ ว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้าง แล้วก็ทำยังไง สามารถทำเองได้ไหม อ่า กลับมาสู่ Android นะครับ ก็จะทำการเทสทัชสกรีนนะครับ อันนี้ทัชได้ครบนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับ ก็เหลือประกอบแล้วก็รอกาวแห้งนะครับ อันนี้กล้อง กล้อง กล้องหลัง กล้องหน้าไม่ได้ใส่ โอเค ก็เดี๋ยวประกอบเลยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ก็ตอนประกอบกลับไปผมก็จะใช้กาวตัว เอ่อ เป็น อี แปดพัน นะครับ ในการประกอบกับ จะเป็น ที เจ็ดพัน กับ ที แปดพัน นะครับ สองตัวนี้ก็ เหมือนเหมือนกันนะครับ เหนียวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมจะเลือกเบอร์สองสี่นะครับ สีขอบสีดำก็จะใช้สีดำ ส่วนใหญ่จอที่ไม่มีรอยแตกนะครับ ตรงขอบเราก็ทำความสะอาดไม่ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ เพราะว่า ถ้ามีรอยแตกเยอะเราต้องทำความสะอาดแบบ ละเอียดเลยนะครับ เพราะว่าเศษกระจกบางตัวมันไปค้ำอยู่แล้วเราประกบจอเข้าไปเนี่ย จอก็ม่วงได้นะครับ จอม่วงจอดับได้นะครับ ระวังเรื่องการใส่ เอ่อ ทำความสะอาดต้องให้สะอาดจริงๆนะครับ ส่วนใหญ่จอที่ไม่มีเศษกระจกอ่ะ มันทำความสะอาดค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ นี่ก็ ตัวเดิมนะครับ จะมีกาวข้างหลังด้วยนะครับ กาวหลัง ใส่กาวหลังครับ ผมจะหยอดแค่นี้นะครับ ไม่ไม่ได้หยอดเยอะนะครับ หยอดให้จอมันอยู่นะครับ จอ โอ แอล อี ดี จะหยอดได้นะครับ ส่วนจอ แอล ซี ดี นะครับ ห้ามหยอดนะครับ ตรงกลางจอ จะหยอดแค่นี้ ก็ตอนแกะนะครับ ผมไม่ได้ใช้น้ำยาเลย เพราะว่าปัญหา มากเลยตรงสแกนนิ้วเนี่ย ชอบมีปัญหานะครับ ถ้าโดนน้ำยา นี่ก็ประกอบไว้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผม รัดหนังยางไว้นะครับ รอกาวแห้งนะครับ เมื่อก่อนผมก็ใช้ไม้หนีบหนีบนะครับ แต่ว่า หนังยางนี่รู้สึกว่ามันจะให้ความยืดหยุ่นนะครับ มันค่อนข้างที่จะกระชับกว่านะครับ ในการ ตอนที่กาวมันแห้งนะครับ มันจะดึงจอให้จอสนิทมากขึ้นนะครับ ไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าตั้งแต่ทำ หนังยางมาก็ค่อนข้างที่จะ แน่นพอสมควรนะครับ เพราะว่าตัวหน้าจอเนี่ยถ้าเรา รีบหรือว่าสมมุติว่าลูกค้ารีบนะครับ ชั่วโมงเดียวเนี่ยมันแห้งไม่ทันนะครับ เอาไปใช้ก็โดนฝุ่นโดนละอองน้ำนะครับ มันหลุด จอน่าจะหลุดได้ง่ายนะครับ ทิ้งไว้นานๆหน่อย อันนี้ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง เพราะว่าลูกค้านัดลูกค้าไว้เย็นๆนะครับ ตอนนี้เพิ่งเที่ยง เอ่อ เพิ่งบ่ายสองแล้ว ก็มาใส่ฝาหลังประกอบ ฝาหลังก็ใส่สกอตเทปได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่ ไม่หลุดง่ายนะครับ ฝาหลังใส่สกอตเทปเอากลับไปใช้เลยก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้จะอัดไว้นานๆหน่อย โอเค เดี๋ยวรัดจะได้แน่นๆหน่อย นี่ก็รอเวลานะครับ รอ โอเค เดี๋ยวผมมาประกอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ เอ่อ อันนี้ผมก็รัดไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยว มาแกะดู เดี๋ยวเทสระบบไปทีเดียวเลยนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เทสอะไรเลย เพราะว่าจอมืดมาเช็คอะไรไม่ได้นะครับ ก็ลงค่อนข้างสนิทนะครับนี่กระจกที่ผมใส่โอเค เดี๋ยวจะเทสระบบไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่ามันใช้งานได้ทุกฟังก์ชันหรือเปล่านะครับ ก็ในขณะที่ผมรอกาวแห้งนะครับ ผมก็ทำการซ่อมจอ เอ เจ็ดสิบ ไปนะครับ เพราะว่ารอก็มีงานอื่นสามารถทำได้เลยนะครับ เพราะว่าต้องดูแต่ละตัวมันจะมีจังหวะการรอ แบบนี้ครับ รอกาวแห้งนะครับ แล้วก็สามารถ ทำงานอย่างอื่นไปพร้อมได้นะครับ นี่จอ เอ เจ็ดสิบ นะครับ จากคลิปขั้นต้นนะครับ ผมก็ลอกกระจกเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวจะทำคลิปเปลี่ยนจอ อันนี้ก็แกะออกมานะครับ นี่นะครับ จอแท้นะครับ แต่ต้องโทรมาถามก่อนนะครับ ว่ามีของหรือเปล่า เพราะว่าของมันไม่ได้มีตลอดนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ด เอ่อเดือนสิบเอ็ด เอ่อ ก็เดี๋ยวมาลองเทสฟังก์ชันอื่นนะครับ ก่อนที่จะปิดฝาหลังไปนะ ฮัลโหลครับ ครับ พี เอ Mobile ครับ เอ่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมอัดคลิปอยู่ เดี๋ยวผมโทรกลับขอเวลาอีกสักสิบนาที แป๊บหนึ่งครับ ครับ เอ่อมา test ทับดูนะครับ เดี๋ยวจะต้องลองสแกนนิ้วดูนะครับ นี่ก็มีลูกค้าโทรมาสอบถามนะครับ มาลองกล้องหน้าก่อน ดูว่า อันนี้กล้องหลัง อันนี้กล้องหลังนะครับ แล้วก็อันนี้กล้องหน้า กล้องหน้า โอเค แล้วก็เอ่อ สแกนนิ้ว เดี๋ยวผมหาเมนูสแกนนิ้วก่อน เดี๋ยวลองเทสดูก่อนนะครับว่าลายนิ้วมือ สามารถใช้งานได้หรือเปล่า เพราะว่าดูแล้วลูกค้า เออ ลูกค้าไม่ได้เปิดไว้นะครับ เพราะว่ามันน่าจะสแกนลำบากมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว จิ้มโดนนะครับ เห็นว่ารุ่น รุ่นพวกนี้นะครับ มันสแกนนิ้วมือลำบากนะ เห็นลูกค้าบอกมานะครับ สแกนนิ้วที่หน้าจอก็คือ ลำบากนะครับ ก็เลยไม่ได้ตั้งไว้ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผม จะขอทำการปิดคลิปแค่นี้นะครับ เดี๋ยวติดฝาหลังต่อ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่สกอตเทป ว่าถ้าลูกค้ายังไม่มาผมก็รัดหนังยางไว้ นี่ก็ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันแล้วนะครับ ก็สนิทลงนะครับ ถ้า body มันมาตรงก็ ค่อนข้างที่จะสนิทนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ